สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ มื้อนี้แอดก็ได้มาอยู่บ้านแม่นางฝันแม่นเนาะค่ะมาติดตามแนวทางฝาก พี่น้องเนาะค่ะหลังจากแม่นาง ฝันแม่นเข้ามาห้างวดติดแล้วเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็ได้มาติดตามแนวทางฝากพี่น้องเนาะค่ะว่าแม่นางฝันแม่นนี่สิฝันได้ตัวเด็ดตัวดีไปเนาะค่ะ ก่อนจะไปพูดคุยกับแม่นางก็ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะ ไปรับชมรับฟังจากแม่นางเลยค่ะว่าจะได้ตัวแนวทางฝากพี่น้อง เอฟ ซี ตัวไหนค่ะ ไปรับชมรับฟังเลยค่ะ
ผมผมก็กันกับฝันเข่าเด้น้องก่อนก่อนเนาะ
ฝันเขาตัวอีนั่งน่ะ
ฝันแม่นนี่
ถ้าเขาถือป้ายว่านั่งยังเขางวดนี่ก็เห็นพระสองคนอันกับเด็กน้อยสองคนอย่างยังพะนะ
ครับผม
ถืออีนั่งถือมาขอยตีให้ถือเลย
กดให้ตาเลย
ป่านนี้จ้ะ
ครับตีถือกเนาะตีงวดนี้สมมติว่า
คอยตีถือยังว่างวดนี้มันมันฝันว่าอัน
ครับสวัสดีครับผมมาติดตามเลขคนฝันแม่นครับ
เห็นคนสี่คนมาหามันผู้ชายคือส่งมามักมันหนีว่าสั่น
ครับผมโอ้มีผู้ชายมาสอบสี่คน
ตัวใด
สี่คนเด็กน้อยสอง
ย้ายบอกสู่ฟัง ย้ายจะบอกสู่ฟัง
เด็กน้อยสองคนว่าสั่น
เล็กน้อยสองคนนำ
เอาฝันว่าไงก็ย้ายทวนไหม
ผู้น่ะนางสาวนั่นเจ้าผู้น่ะฝันน่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
มันบอกคอยฟังคอยจะว่าตัวจะฟังซื่อๆ
ครับผม
เออเออเออ
มันมาผู้ชายสี่คนเด็กน้อยสองคนไปน้ำกันผู้ชายส่งไปมักมันพะน่ะ
เออ เออ เออเออ
ก็เลยตี
สี่
มาถึงมีงัวน้ำ
คือก็หัน
สี่สอง
พนามีงัวสี่โตอีกพะนะก็เลย
หันกล้องให้เห็นหนามเนี่ยฮะ
เออ
สี่สี่สี่สองก็ตีมานี่สี่สองสองสี่ห้าสองสองห้า
ครับผม
เออ
นี่เท่านั้นล่ะทุกข่อยซื้อบางนึงยัง
สี่สองสองสี่ถ้าเลขสามตัวได้ไหม
สี่สี่สอง
สี่สี่สอง
อืม
ห้าสี่สองแม่นบ่
อืม
กับห้าสี่สองเนาะ
เออ
อืม นี่เท่านั้นล่ะ
ถ้าเลขสองตัวก็ตัดเล่น
ห้าสองสองห้า
อ่า
สี่สองสองสี่
ห้า สองสองห้า
สี่สองสองสี่
โอ้เลขเลขสวยงามเลขสวยงามพี่น้อง
เอา ก็ได้ละปะโชว์โชว์
ข่อยนี่แล้วตียายฝันบ่ค่ะ
เอาไม่ได้เขียนชื่อแม่เด้
อีนางคนสวยนั่นฝันมัน
แม่นาง
หน้ามันมีเจ้ามีหยังหันหน้า
เมียอาจารย์โตงเตง
ถือ เออเมียจันตรงเตงหันละ
โอ้แม่จังเจงบ่
เออเมียจันนี่เนี่ย
เออแล้วฝันเข้าหลายงวด
ผัวบ่บอกเลยมันถือแต่เมียมันมาหาตัวข่อยถือรถ
คันผัวคำนวณเนี่ยเมียฝันเนี่ยเข้าตลอด
ครับผมอืม
อืมงวดเจ็ดเก้าเข้าตัวเดียวเนาะยายปิ้งเนาะ
เออ
เขาโซ่ไปเจ็ดเก้าที
อืม
อืม
งวดนี้มันก็ มาบอกข่อยอีกเนี่ย
อืม
ว่าข่อยบอกให้เจ้าฟังสิว่ามันได้
ฮ่าฮ่า
เพิ่นสิมาทายว่าข่อยได้เจ้าจะเว้าด้วยยายพะนะ
โอ้โอ้นางนาง
ทายเอาแล้วคนงามตลอด
เอามื้อนี้ เพิ่นก็มาซุ่มกันอยู่บ้านตาแหวงนี่แหละครับลูกเต้าเล่าหลาน
ครับผม พ่อตาแหวงคำนวณได้หรือยังครับผมงวดนี้
เราบ่เฮ็ดซ้ำมันหันแล้วเราว่าโอ๊ยบ่ถือ
งวดนี้บ่เฮ็ดบ่
แล้วศูนย์ว่าเลขแล้วบ่เข้าบ่
เราบ่เข้า
โอ้ยมันไปเข้าออมสินหมดเด้ตา
ไปเข้าออมสินเบิดบักนัดก็ว่าอยู่ค่ะบ่เข้าเลขใหญ่เฮามันไปเข้าพุ่น
กับตัวหน้าเจ็ดศูนย์สี่ เออแล้วออมสินก็ไปเข้าอันศูนย์สี่ศูนย์กับเก้าสี่บ่
ครับผม
อืม
อืม
เออเราก็ให้ศูนย์สี่สี่ศูนย์เนาะมันก็ไปออกออมสินทำซะ
ครับผม
เออ
อืม
เลขหน้าก็ไปออกอีกเอาว่าสิมาหาตาแหวงแท้ๆมาได้น้ำผู้ฝันแม่นเด้อบัดนี้
อ๋อคันถูกบาทนี่ก็อีนางล่ะทูโทบเขารวดนั่นน่ะ
<laughs>
<laughs> ผู้ใดญาติน่ะนะ
ครับท่านผู้ชมซึ่งแม่แม่นางฝันแม่นนะครับท่านผู้ชม
แล้วบ่มักเข่าแล้วว่า
อ่าซึ่งงวดก่อนกับฝันได้อ่าตรงๆนะครับผมงวดนี้ฝันได้ต่องวดแล้วครับท่านผู้ชม
เออตาแหวงขอเลขวิ่งตัวเดียวบ่ได้บ่
อ่าต่องวดแล้วก็ได้อ่าฝันมาเล็กน้อย
เฮ็ดแล้วบ่เลขวิ่ง
อ่ามีมีผู้ชายมาสี่คนนะครับผม
น้อยสองคน
แล้วก็เล็กน้อยสองคน อ่าเพิ่นก็ได้ตีเป็นสี่สี่สองห้าสี่สองครับผู้ชมถ้าตัดได้สองตัวก็อ่าห้าสองสองห้าสี่สองสองสี่นะครับผู้ชมนี่ครับ
สองหา แต่ว่า
งวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมสองพัน
มันถูกแล้วแหละข่อยว่าหาสองน่ะเป็นหยัง
สองตัวเดียวนี่
สิบสี่ อ่าท่านผู้ชม
มักมันรถชนกับมาต่ำของอีนางเนี่ย
ครับผม
อายุใส่กันพอดีเลยมัน
เอ้า
โอ้ตรงกับอายุเลยบ่แม่
อายุยี่สิบห้าปีนะ
เอาผู้
อื
เออ
ผู้รถตามตายแล้วบ่ยาย
ม
เอออายุยี่สิบห้าเนี่ยต้องข่อยซื้อหาโตมาเลยบางนึงเนี่ย
เอาเลขทะเบียนรถตัวใดวะนี่
ยี่ยี่ อ่ายี่สิบห้าปีก็สองห้าห้าสองไกลนะครับผม
จากจังมาอายุมันยี่สิบห้า
คือว่าขับรถเก๋งไปชนนั่น
เออ
ท้ายรถ
ฮันลาตักบักโกะน่ะตำแท่นั้นก็ออกอายุบักโกะนี่ลูกบัก
อืม
นี่ครับงวดก้อนกับปั้งเลยครับผม ฝันตรงฮะฝันแม่นที่ดีงวดนี้ฝันต่องวดแล้วพี่น้อง
โอ้มันคือใกล้กันคักเดือนละบาท
ต่องวดละ อ่าสี่สี่สองห้าสี่สองครับผมขึ้นแต้มนะครับผม
ต้องคอยคอยซื้อตัวเดียวมันหอไม่ยับเอาไม่คอยเอาหาตัวผลมึง
ถ้าเลขสองตัวก็ห
เออเออ
ยี่สิบห้านะหาสองสองห้า
้าสองสองห้า
เออเออ
สี่สองสองสี่ครับท่านผู้ชมเนี่ยครับผม
เลขคนฝันแม่นเนาะ
ถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านนะท่านผู้ชมซึ่งทางช่องอะไรมาเป็นสะพานบุญนะครับเป็นแนวทางให้เท่านั้นครับผม
ขั้นถือ ตูนหาสองอีกให้เพราะว่าบักอายุบักนั่น
อ่า นี่เป็นแนวทางให้เท่านั้นนะครับผู้ชม
ตรงกันกับอันนี้เปี้ยเลย
ให้แคปหน้าจอไว้
หาสองสองหาเนี่ยที่
เอาไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด
อืม
เป็นสาเงิดเป็นสาเงิด
ประจำวันที่สิบหกธันวาคม อ่า ครับท่านผู้ชม นี่ นี่ครับผม
อายุผมมันตายนะมันก็ยี่สิบห้าปี
อ่าซึ่งฝันแม่นดีๆครับผมกงวดก่อนฝันได้ฮะงวดนี้ฝันได้ตัวนี้ครับผมชม
อ่ะมาเบิ่งผลงานตาแหวงเด้อครับ
ต่องวดแล้วพี่น้อง นี่ฮะครับถ้าท่านชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านอ่าทั้งช่องก็จะมาเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม ให้ท่านพิจารณาวิเคราะห์ที่ดีกันนะฮะงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันสิบสี่อ่านะครับท่านผู้ชมอ่าครับท่านที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เก้าแปดพอด้วยและก็บาทส่วนพอด้วยนั่นนะครับผม
ฟันตองวัดลิอีนี่ซื้อใบรถเนี่ยมัน
ครับงวดนี้ปังเยอะเนาะแม่เนาะ
นั่นเขาว่าออกเขามันออกหลายอันนี้น่ะเขาซื้อไว้ต้นเนิ่นๆเนอะ
ครับงวดนี้งวดนี้สมมาสามตัวสบแม่
ตัวใดล่ะ
นี่แหละ
สี่ห้าสองบ่
กับสี่ห้าสอง
มาตัวนี้ก็ต่ำตึงตัว
สี่อ่าห้าสี่สอง
เออห้าสี่สอง
<laughs> ครับก็ขอขอบคุณคุณคุณแม่ครับผมที่ให้เป็นแนวทางนะฮะให้เป็นแนวทางครับผม
แม่อีหยังก็ แม่ฝันแม่น
ครับ
แล้วไว้ไปอันนั้นคลิปอยู่บ้าน
อืมครับผมท่านผู้ชมจากกันเข้า
ซื้อรถ
จ้ะ
มา
อีนางมันเคยฝันคิ้ว
จากกระบชาถึงขณะนี้แอดจะอยู่บ้านสวนอ่าบ้านสวนของตาแสวงกันครับผม
งวดนั้นขึ้นป้ายก็ถือของมัน งวดนี้มันก็
วันนี้ตาแสวงกะ
บ้าอัน
อ่ายังบ่ทันคำนวณนะครับผม
ฝันทองงวด
ยังบ่คำนวณกะเพิ่นก็เอาไปเป็น
ค่ะ
ใต้มาหาข่อยสี่คนเอาเด็กน้อยสองคนพะนะ
ใกล้ๆมือ มื้อนี้กะ
จ้ะ
โอ้ฝันดีตัวนี้
มาหมากมันประสัน
ครับผม
หน้าขาเจ้ามีเจ้า
อืม
โอ้น่าน่าเพิ่นมีมีเจ้ามีทีเนาะ
มีเจ้ามีทีเจ้า
ครับผมก็ได้ นี่เนาะ ครับขอให้ปังๆเนาะครับงวดนี้เนาะให้ปังๆอ่าเจกสามตัวตรงๆนะ อย่าได้มี อ่า ทุนมีห้อนกันนะครับผู้ชม ครับท้ายคลิปนี้ขอท่านผู้ชมจงโชคดี
ห้าสองเลย
กันนะร่ำด้วยกันงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคม
ค่ะ แม่มักห้าสองบ่ล่ะ
อ่าอ่าวันที่สิบหกประธานโทษครับผมวันที่สิบหก
เน้นห้าสอง
ห้าสองมันก็ถือกับแบบมันอายุมันตายนะก็สิซื้อ
ธันวาคมสองพันสิบสี่ ขอท่านผู้ชมจงโชคดี
ห้าสอง
น้ำลายอ่ะ
กันทุกคนทุกคน
เนาะแม่เนาะ
อืม
สวัสดีครับผม
ห้าสองห้าสองสองห้าน่ะ
นี่แหละเนาะสี่ห้าสี่สองนี่บ่แม่
อืม อืม
ตัวมักเนาะ
ยายก็ซื้ออยู่ตัวนี้แหละ
ค่ะ
โอ้ ห้าสอง
<laughs> เพื่อเจอไรบาทอย่างวันนี้ละเอาที่ได้เท่อะ
มักอยู่ครับพี่น้องมักอยู่
<laughs>
เอามันนี่มันเก็บยางบ่
ค่ะ นี่แหละเนาะคุณยายฝันแม่นก็มัก
ไปขายแท้นี่
สี่ห้าสี่สองนะคะแล้วก็ห้าสองตัววงกลมไว้เนาะค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเอาไปเสี่ยงเบิ่งคุณยายเกี่ยวกับฝันแม่นเนาะค่ะพี่น้องเผื่อมีโชคมีชัยนำคุณยายเนาะค่ะ
เจ้ามันสั่งบ่ได้บ่เอาไปที่ร้าน เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้โลจักบาทอ่ะ
ค่ะ เอฟ ซี ก็ได้ยินจากแม่นางฝันแม่นแล้วเนาะค่ะตัวแนวทางค่ะ ก็ได้บอกแล้วเนาะค่ะแม่นางก็มั่นใจเนาะค่ะห้าสี่สองกับห้าสองเนาะค่ะพี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะแม่นางเพิ่นก็ได้ วงกลมไว้ให้ล่ะค่ะตัวที่แม่นางมักเนาะค่ะ มั่นใจเนาะค่ะพี่น้องก็ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ่งไปเสี่ยงเบิ่งเนาะค่ะเห็นลอตเตอรี่ก็ลองหยิบเสี่ยงเบิ่งเด้อพี่น้องค่ะ มื้อนี้แอดก็ได้มาติดตามแนวทางฝากพี่น้อง เอฟ ซี นี่แหละค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะพี่น้องค่ะร่ำๆรวยๆเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็ช่วงหาเงินยากเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ มีโชคมีชัยแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เฮ็ดบุญเนาะค่ะช่วงหนึ่งก็ใช้ในครอบครัวเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน แอดก็เป็นผู้นำเสนอหาแนวทางเนาะค่ะและเป็นสะพานบุญให้พี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยกับสิหาคลิปเด็ดๆดีๆฝากพี่น้อง เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ